คลิปนี้น่าสนใจครับสำหรับสายครอบครัวต้องการรถไว้ใช้งานเป็นของตัวเองแล้วนั้น ลองมาดูตัวเลือกคันนี้สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะคันแรกของร้านเราเลยก็ว่าได้ เพราะนั้นทีเด็ดแน่นอนครับ ขอนำเสนอเจ้า Mitsubishi Xpander หนึ่งจุดห้า GT ปี ยี่สิบสอง เกียร์ออโต้ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โล แน่นอนครับ ถ้าเกิดอย่างเราบอกแบบนี้ปุ๊บ สามารถต่อท้ายเพิ่มเติมหลังประโยคนั้นได้เลยว่านี่คือรถสภาพน้องๆป้ายแดงอีกคันหนึ่งที่น่าซื้อ เราต้องมองดูในภาพรวมขนาดใหญ่ในภูมิประเทศนะครับ แล้วก็ทั่วประเทศของบ้านเรา เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยมันจะมีทางที่ทั้ง เราอยากไป มันจะมีทางที่อาจจะขรุขระที่เราอยากไป มันจะมีรถในไซส์ประมาณมินิแวนนะครับ อยู่อีกหนึ่งรุ่นน่าสนใจนั่นคือเจ้า Xpander ตัวนี้ แน่นอนว่ามันมีการเปิดตัวออกมาพร้อมกับสรีระตัวรถบอดี้ที่ใหญ่กว่าปกติ เพราะนั้นมันจะรองรับสำหรับคนตัวใหญ่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย หรืออาจจะเป็นผู้สูงวัยที่คนในครอบครัวเราอาจจะมีคนที่อายุเยอะ ตรงนี้ถือว่าเหมาะมาก ถามว่าพูดเกินจริงไปหรือไม่ ไม่เกินจริงไปแน่นอนครับ เพราะว่าตัวนี้เรามีการสัมผัสก่อนที่จะเอามาทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันในคลิปนี้อยู่แล้วนะฮะ ตัวรถคันนี้เนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ คิ้วฝากระโปรงหน้าเนี่ย มันจะเป็นตัวโลโก้ Xpander กระจังหน้าออกแบบมาค่อนข้างสวยนะฮะ เพราะว่ามันจะได้ทันกับในยุคในสมัยปัจจุบันตอนนี้ แน่นอนครับสำหรับในกลุ่มของวัยรุ่น เขาอาจจะมีการเปลี่ยนแบบในความตั้งใจ หมายความว่าอะไร มันไม่จำเป็นต้องเป็นรถซิ่ง มันไม่จำเป็นต้องเป็นรถเก๋ง บางคนเขาอาจจะคิดว่าต้องเป็นรถครอบครัว เพราะว่าเขาจะได้พาคุณพ่อคุณแม่นั่งโดยสาร หรือไปในสถานที่ที่เราอยากให้เขาไปกับเราได้ นี่คือแนวคิดของ Xpander ง่ายๆเลยนะครับ เรามาดูตัวใต้ฝากระโปรงหน้ากันสักนิดหนึ่ง ก่อนแรกๆเนี่ยเรายังไม่เคยทำความรู้จักกับ Xpander เนี่ยเราคิดว่าเครื่องมันจะใหญ่กว่านี้นะ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ จะอยู่ในเพียง หนึ่งจุดห้า ลิตรเท่านั้น สี่สูบเรียงนะฮะ จะมีในเรื่องตัวเทคโนโลยีไมวงไมเวกมาผสมด้วยนะครับ ตัวรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บสวยงาม แล้วก็ถือว่าไม่ได้รกรุงรังมากสำหรับรถใน ขนาดประมาณนี้นะครับ เอ บี เอส จะอยู่ฝั่งทางด้านคนขับนะฮะแบตเตอรี่จะอยู่ทางด้านฝั่งนู้นนะครับกรองอากาศก็อยู่ตรงนี้ตรงนั้นก็จะเป็นตัวกล่องฟิวส์นะฮะตะเข็บด้านข้างนะครับและก็น็อตค้ำซอกในฝากระโปรงตัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีมิตซูเนี่ยถ้าเกิดเป็นรถยนต์มือสองเนี่ยถึงมันจะสภาพใกล้เคียงกับป้ายแดงแต่เราก็สามารถดูรายละเอียดแบบหลักๆได้หลายจุดแบบไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าตรงนี้ถือว่าเป็นการตรวจสอบโดยแบบเบื้องต้นสำหรับคนที่ดูรถเป็นก็ดีหรือว่าคนที่ดูรถไม่เป็นก็ดีเพราะนั้นอย่างแบบนี้หนึ่งอย่างที่เราต้องทราบ วารันตีศูนย์เหลือแน่นอนเพราะว่ารถอายุเพียงแค่ปีเดียวสองการรับประกันหลังการขายของทางร้านสามเราจะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือว่าของเหลวทุกอย่างระบบไฟทุกจุดและก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้อันนี้คือสิ่งที่มันต้องทำอยู่แล้วครับสำหรับการออกรถกับที่โชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้แต่ฝากระโปรงเนี่ยถือว่าเบาและก็ยกขึ้นง่ายสบายนะครับในเรื่องตัวการ service ดูแลรักษาเนี่ยอันค่อนข้างที่ดูข้อมูลมาในระดับหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไหล่หรือว่าในเรื่องตัวของเหลวในการเปลี่ยนถ่ายต่างๆน้ำมันเบรกน้ำยาหล่อเย็นนะครับทุกอย่างเนี่ยคือง่ายเลยมีหาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปหรือว่าตามร้านขายอะไหล่รถยนต์ก็มีรองรับไว้อยู่แล้วสำหรับเจ้า XPANDER นะครับคราวนี้เนี่ยดูตัวด้านข้างนิดหนึ่งฮะจะมีการตัดด้วยเส้นสายที่มองด้วยตาเปล่าเห็นอย่างชัดเจนเยอะไม่ว่าจะเป็นในช่วงของตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับ และก็จะเป็นในช่วงของประตูหน้าและตัวประตูหลังนะฮะมันจะมีการลากตัดนะครับ ถามว่าแบบนี้เขาทำเพื่ออะไร เขาทำเพื่อให้เป็นในแนวมิติของตัวรถซึ่งมีความแตกต่างจากตัวรถแบรนด์อื่นนะครับล้อแม็กก็จะเป็นในลักษณะ สไตล์ประมาณนี้ข้างหน้าเป็น disc นะครับข้างหลังเป็น disc หรือ drum โอ้โหอันนี้ถือว่า XPANDER ให้มาเป็นตัว drum อยู่เพราะนั้นตรงนี้คือจะเป็นหน้า disc หลัง drum นะครับดูตัวด้านในนิดนึงนะฮะ Smart Entry มีนะครับคิ้วกันศาสตร์มีฟิล์มมีการติดมาแล้วแต่ถือว่าไม่ได้หนามากเป็นตัวฟิล์มกรองแสงนะครับคราวนี้ในตัวด้านในค่อนข้างที่จะล้ำเพราะว่าเราเห็นอย่างแรกเลยแบบสะดุดตานั่นคือตัวจอที่เป็นแบบ touch screen นะฮะสำหรับตัวกุญแจเนี่ยมิตซูทำกุญแจไม่ค่อยสวยอ่านว่านะ มันจะเป็นเพียงลักษณะในการกดอยู่ประมาณนี้ไม่ค่อยได้มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องตัวลักษณะกุญแจมากสักเท่าไหร่นะฮะ จอกลางเนี่ยที่อยู่ตรงกลางเรือนไมล์เนี่ยมันจะเป็นจอเหมือนกับอ่าปาเจโร่ นะครับซึ่งพอเวลาเราสตาร์ทปุ๊บมันจะเป็นรูปรถแล้ววิ่งเลี้ยวเข้ามาสู่ตรงหน้าจอตรงนี้อันนี้ถือว่าสวยนะฮะรายละเอียดเล็กน้อยเราสามารถเก็บได้นะครับจอตรงเนี้ย เป็นตัวจอเดิมไหม ไม่ใช่ เป็นตัวจอ Android นะฮะ ซึ่ง มันก็จะมีการ ใส่เป็นตัวฟังก์ชันนะครับในการใช้งานต่างๆ คือถ้าเกิดอย่างเราเปรียบเปยครับ มันก็คือแท็บเล็ตดีๆ เครื่องหนึ่งนี่แหละ ที่ย้ายเข้ามาอยู่ในตัวรถ เพราะนั้นสำหรับในส่วนตัวการใช้งานเนี่ย เราต้องมีการปล่อยสัญญาณ hotspot นะฮะ จากมือถือหรือว่าตัวสมาร์ทโฟนเข้าสู่จอ Android ตรงนี้ก็ถือว่าเล่นใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ในวงเนวี่ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะ โอ้โห ตรงนี้ไม่น่าใส่มานะครับ ก็คือมันจะมีเป็นปรับเย็นปรับร้อนนะ เพราะว่าอย่างในอุณหภูมิอากาศบ้านเมืองเราเนี่ย คือมันไม่มีคำว่าหนาวแจ๋อะไรแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นส่วนใหญ่เราก็จะเน้นไปในเรื่องของอุณหภูมิติดลบ หรือว่าเน้นในเรื่องของตัวความเย็นซะมากกว่านะฮะ ด้านใต้นะครับ ช่องเสียบไฟหนึ่งรู อันนี้ดันได้ไหมอ๋อ ดันได้ เหมือนเป็นตัวช่องเก็บเหรียญหรือว่าของจิปาถะทั่วไปนะครับ ส่วนเกียร์เนี่ย มันจะเริ่มตั้งแต่ตัว L มันจะเริ่มตั้งแต่ตัว L เพราะว่าอะไรฮะ มันจะคล้ายๆกับพวกแบบอย่างอ่า Attrage แล้วก็ Mirage ซึ่งคือลักษณะของตัวเครื่องเนี่ย มันจะใหญ่มากกว่าตัวรถอีโก้คาร์ขึ้นมานิดนึง เพราะนั้นเนี่ยสำหรับตัว pattern ในลักษณะประมาณนี้มันก็จะใกล้เคียงกัน ซึ่งมีเป็นตัวเกียร์ low มีเป็น สอง แล้วก็ขึ้นมาเป็นตัว D นะครับ กล้องมองหลังมีไหม อ๋อ ถึงจะเปลี่ยนเป็นตัวจอ Android แต่กล้องมองหลังก็มีใส่มาให้เหมือนกับของโรงงานนะฮะ อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ พวงมาลัยเนี่ยเหมือนกับ Mirage เลย เหมือน Attrage เลย เป็น multifunction นะครับ แล้วก็มีระบบคำสั่งเสียงต่อใช้งานได้ไหม อันนี้น่าจะต้องเชื่อมต่อกับตัวมือถือ เนี่ยนะฮะ มันจะขึ้นเป็นตัวเลขสื่ออยู่นะครับ โอเค โอเค แล้วก็ Cruise Control จะเป็นตัว Cruise Control แบบธรรมดา ยังไม่ใช่ Adaptive นะฮะ Info นี่ก็คือจะเป็นการเปลี่ยนนะครับ ในเรื่องของตัวเมนูหน้าจอ Trip A Trip B เอ จี วี อัตราการประหยัดน้ำมันอะไรประมาณนี้ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนออโต้ได้ไหม ยังไม่สามารถออโต้ได้นะฮะ มันจะมีเป็นตัวปรับที่ปัดน้ำฝนหลังแล้วก็ระดับความแรงของน้ำ ส่วนไฟหน้าเนี่ยนะครับ ไฟหน้าก็ยังไม่สามารถออโต้ได้นะ ตัวนี้นะฮะ แต่การใช้งานถือว่าโดยรวมทั้งหมดไม่ได้ยุ่งยาก Traction Control ก็ต้องมีติดกับตัวรถมาให้นะฮะ แผ่นกันฟิล์ม แผ่นฟิล์มกันรอยนะฮะ พลาสติกกันรอยนะฮะ ยังอยู่เลยนะครับ ตัวม่านบังแดด แล้วก็ไฟอ่านแผนที่ ส่วนเก๊ะตรงกลางเนี่ยไม่มีนะ มันจะเป็นตัวช่องเก็บของแบบนี้นะฮะ เราสามารถรื้อทิ้งขยงขยะด้านในอะไรพวกนี้ได้พอเราไปต่างวนต่างวัดนะครับ ส่วนเลขไมล์เน้นย้ำเลยว่าคันนี้ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย กับอีก หก กิโลนะฮะ อันนี้คือจะเป็นตัวด้านหน้า อันเปิดไฟไว้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ดูเป็นตัวไฟท้ายด้วยอีกทีหนึ่ง แล้วก็สังเกตเห็นอย่างก็คือจะมีเป็นตัวจอกลาง สำหรับตอนที่สองเนี่ย จะมีเป็นตัวจอกลางมาให้ ปรับระดับความแรงแอร์ตอนที่สองจากตรงนี้ได้เลย จะมีให้ด้วยกันสี่ช่อง ถามว่าแบบนี้ดีไหม ดีกว่าตัวแอร์ราวไหมอันนี้ว่าดีกว่านะ เพราะว่าสำหรับความแรงเนี่ยมันจะได้มาจากทางฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะฮะแล้วมันก็จะเย็นทั่วถึงค่อนข้างที่จะไว ส่วนถ้าเกิดยังเป็นตัวแอร์ราวเนี่ยในบางจุดในบางตำแหน่งเนี่ยนะครับถ้าเกิดยังไม่ได้มีคนนั่งมันอาจจะเย็นช้าไปนิดนึง อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะฮะจอกลางนี่นะครับก็จะเป็นตัว ที่เล่นกับตัวพื้นจอ Android ด้านหน้าเมื่อกี้นี้ นะครับก็สมมุติอย่างเป็นตัวหนังอะไรสักเรื่องหนึ่งหรือว่าเราจะดูเป็น YouTube นะฮะก็มันจะขึ้นมาแสดงอยู่ตรงตัวจอกลางตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคนะฮะนี่ถือว่าโอเคเลยเบาะหนังนะครับทั้งคันนะเรามาดูตัวด้านท้ายกันนิดนึงครับ โอ้ฝาท้ายค่อนข้างใหญ่นะ ฝาท้ายค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็จะมีเป็นสเกิร์ตนะฮะของ บี บี ที นะครับตรงนี้เซ็นเซอร์ถอยหลังมีไหมไม่เห็นเซ็นเซอร์ถอยหลังนะเซ็นเซอร์ถอยหลังน่าจะไม่ได้มีมาให้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดยังเอาเซ็นเซอร์ถอยหลังไปอยู่ตรงสเกิร์ตมันก็ไม่ใช่นะฮะเสาอากาศก็จะเป็นแบบ shark fin นะครับโลโก้ Xpander ส่วนถ้าเกิดอย่างเราจะดูตัวเกรดรุ่นย่อยเนี่ยถามว่าเราดูจากตัวฝาท้ายได้ไหมไม่ได้เห็นไฟท้ายไหมฮะช่วงนี้เป็นกลางวันมันอาจจะค่อยไม่ชัดนิดนึงนะครับแต่ว่าก็จะเป็นตัวหลอดแบบนี้นี่ลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมนะครับคราวนี้เนี่ยตัวภายในนะฮะอันนี้คือในสไตล์ของอันชอบแบบนี้แต่ละคนอาจจะชอบไม่ได้เหมือนกันนะครับบอกก็จะเป็นแบบห้าสิบต่อห้าสิบมีอะไรบ้างเนี่ยตรงเนี้ยไหนขอเปิดดูหน่อยสิอ๋อก็จะเป็นช่องเก็บของสามช่องทั่วไปนะจิบปาทงจิบปาทะนะครับเครื่องไม้เครื่องมือน่าจะอยู่ในช่องนี้ อ่าถูกต้องก็จะมีเป็นแม่แรงนะครับแล้วก็ที่ถอดล้อนะฮะอยู่ในตำแหน่งฝั่งทางด้านขวามือนะฮะของตอนที่สามนะครับโอเคนะฮะนี่คือสำหรับเจ้า Xpander หนึ่งจุดห้า GT Auto รถปี ยี่สิบสอง คราวนี้อยากฟังราคากันแล้วเชื่อได้เลยว่าตอนนี้อยากฟังราคากันแล้วแน่นอนมีคนถามเยอะนะครับ มีคนสนใจกันเยอะนะครับ และถ้าเกิดอย่างเราได้มาแล้วเนี่ยสามารถมั่นใจในเรื่องของตัวคุณภาพและก็ตัวรถที่เราได้เอามานำเสนอในคลิปนี้ได้เลย ตัวนี้ไม่หมื่นสามราคานะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เน้นย้ำนะฮะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ออกรถในเดือนนี้ครับ รับเงินสดกลับบ้าน ห้าพัน น้ำมันเต็มถัง ขับฟรีอีก เก้าสิบ วัน ถ้าเกิดเข้าเงื่อนไขรถโดนใจดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า แต่ถ้าเกิดเครดิตดีอยู่แล้วดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า เหมือนกับป้ายแดงแบบเปียบเลย ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันแม้แต่นิดเดียวนะฮะ เพราะนั้น Xpander ที่เราดูกันในคลิปนี้ ถ้าเกิดมีการ on air ไปแล้ว พร้อมให้กับทุกท่านได้เป็นเจ้าของกันทันที คุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดสนใจ Xpander คันนี้ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอ หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงรีบติดต่อเข้ามาได้เลย บอกว่าดูคลิปแอดมาด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้จองแค่ สามร้อย บาท และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ